สวัสดีนะครับ นักเรียนที่น่ารักของคุณครูทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาพบกับคุณครูอีกเช่นเคยนะครับ ในรายวิชาภาษาอังกฤษนะครับ วันนี้ก็คุณครูก็ยังอยู่เรื่องเดิมนะครับ Parts of your body นะครับ ร่างกายของคุณนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปเรียนรู้พร้อมๆกันนะครับ ก่อนที่จะไปนะลูกเดี๋ยวเราเตรียมสมุดนะครับ แล้วก็ดินสอมาไว้เลยนะครับ วันนี้คุณครูก็จะมีแบบฝึกหัดให้ทำด้วยนะครับ หรือเด็กๆคนไหนอาจจะปริ้นใบงานก็ได้นะครับครับ เดี๋ยวเราจะไปคุยเรื่องนั้นกันอีกที เดี๋ยวไปดูจุดประสงค์ก่อนนะครับ จุดประสงค์นะครับ วันนี้ก็คืออ่านและสะกดคำเกี่ยวกับอวัยวะต่างๆของร่างกายได้นะครับ บอกความหมายของอวัยวะต่างๆของร่างกายได้ อ่านประโยคเกี่ยวกับอวัยวะอวัยวะต่างๆของร่างกายได้นะครับ พูดขอให้ข้อมูลสั้นๆ ระบุอวัยวะต่างๆของร่างกายได้นะครับเดี๋ยวเราไปรับชมเลยอ้าวทบทวนนะครับจาก อี พี ที่แล้วนะครับอ่าทบทวนทบทวนนะครับอ่าคุณครูขออนุญาตย่อลงก่อนนะครับอ่าทบทวนนะครับอ้าว eye อะไรครับอ่าดวงตานะครับ nose นะครับจมูก mouth ปากนะครับ leg นะครับ knee หัวเข่า head หัวนะครับต่อไป ear หู hand มือ arm แขน แล้วก็ foot foot นะครับ ก็คือเท้านั่นเองนะครับอ่ะนะครับ นี่ก็คือคำศัพท์นะครับเบื้องต้นนะครับ นอกจากนี้นะครับก็จะมีอวัยวะที่มีสองชิ้นใช่ไหมครับ ที่มีสองชิ้นขึ้นไปนะครับ เราก็จะมีเสียง s เข้ามายกตัวอย่างอ่ามาดูครับ อย่างคำแรก eyes อะไรครับนะตามีสองดวงนะครับ <coughs> ตามีมากกว่าหนึ่งต่อไป legs เห็นไหมครับ อะไรครับอ่าขา knees หัวเข่าใช่ไหมลูกมีสอง finger finger เป็นไงครับอ่า finger คือนิ้ว ear hand arm feet feet อ่า feet ก็คือเท้านั่นเอง แต่ถ้าเท้าเดียวก็จะ foot แต่ถ้าเป็นสองเท้าก็จะ feet นะครับ จะไม่เติม s นะครับจำให้ดีนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปกันต่อเลยนะครับ หลังจากทบทวนกันแล้วนะครับ เดี๋ยวมาทบทวนอีกรอบนะครับ เดี๋ยวเรามาทบทวน touch my body อ้าวอันดับแรกครับ touch my eye อ้าวทุกคนครับทำยังไงครับ touch my eye touch my eye touch คือสัมผัสแต่ eye ก็คืออะไรครับอ่า touch my eye นะครับสองตา touch my eyes touch my ear Touch my nose touch my mouth อะไร touch my head touch my shoulder เมื่อกี้อาจจะลืมคำศัพท์นี้ไปใช่ไหมครับอ่าต้องจำด้วยนะครับคุณครูพาร้องเพลงบ่อยนะครับสำหรับ shoulder อ่ะต่อไป touch my hand touch my finger อ่านะครับอ่าเป็นการทบทวนนะครับประโยคง่ายๆนะครับก็คืออ่ะต่อไปนะครับวันนี้เราจะมาเรียน what's this นะครับ what's this นะครับอ่าอ่าต่อไปครับ what's this ก็คือนี่คืออะไรนะครับหรือนี่อะไรนั่นเองนะครับอ่าเป็นคำถามง่ายๆนะครับซึ่งพวกเรานะครับ What's this นะครับอ่าต่อไปนะครับก็จะอ่าน is a หรือ is an นะครับในกรณีนี้นะครับถ้าเป็น is a ก็คือใช้ที่เป็นคำนามธรรมดาอย่างเช่นเมื่อเราตอบถามแบบ what's this ใช่ไหมครับ what's this ถามมาแล้วก็คือนี่คืออะไรเราบอกอ่ะเขาชี้มาใช่ไหมลูก what's this อ่าคุณครูก็ตอบอะไรครับ is a nose นะครับแต่ถ้าเราจะใช้ an ก็ต่อเมื่อคำศัพท์นั้นนะครับหรือคำนามนั้นเริ่มต้นด้วยสระก็คือ a e i o u อย่างเช่น eye ใช่ไหมครับที่เริ่มต้นด้วยตัว e ear เริ่มต้นด้วยตัว e อะไรอีกนะนะครับอ่ายกตัวอย่างกันสองคำนี้แล้วกันนะครับอ่าแต่ถ้าอย่างกรณี what's this นั่นอ่ะนี่คืออะไรก็จะเป็น is a อ่ะ is an ear นะครับเป็นต้นนะครับอ่ะเดี๋ยวเราพร้อมแล้วนะครับเรารู้ความหมายของคำแล้ววันนี้เราจะมาเรียนเรื่อง what's this นะครับเดี๋ยวไปกันเลยนะครับอ่ะ what's this is a นะครับอ่ะตรงไหนเด็กๆอาจจะงงอยู่นะลูกอ่ะก็คือ what's this is a what's this ก็คือนี่อะไรนะครับอ่ะ is a ก็คือนี่คือเอาตรงๆเลยอย่างนี้ดีกว่านะครับเป็นประโยคง่ายๆให้เด็กๆใช้โต้ตอบกันได้นะครับเพื่อมันจะได้เข้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับเดี๋ยวครูขอขยับแป๊บนึงอ่ะนะครับมาดูอันแรกครับอ่ะดูรูปเด็กผู้ชายนะครับอ่ะเขา A เขาก็ถาม what's this อ้าวนะครับถามมาแล้วแล้วก็อะไรครับอ่า this is อ่าจะเป็น is a head ใช่ไหมครับหัวนะครับต่อไปโอ้อันนี้จมูกครับก็จะเป็น is a Nose อ่านะเด็กๆจำให้ดีนะครับ ถ้าเป็นเนี่ยเห็นไหมครับ ถ้าเริ่มต้นที่ไม่ใช่สระก็คือ A E I O U เราก็จะใช้ a ใช่ไหมครับจำให้ดีนะอ่ะอันนี้ก็ยังไม่ได้อยู่อ่ะต่อไปอ่ะ What this is a mouse ต่อไป What is is a hand เห็นไหมครับอ่านะต่อไปครับอ่ะคราวนี้ให้เด็กๆลองนึกบ้าง What is is a อะไรครับอ่า is a leg นะครับ ต่อไป What is is a foot อ่าอ่าทีนี้นะครับ จะเป็น what is และก็จะเป็น is an นะครับ ทีนี้ก็คือจะเป็นคำอ่ะมาดูครับอ่ามาดูอันแรกครับ What is is an ear is an eye อ่าเห็นไหมครับอ่าต่อไป What is is an arm อ่า arm ก็คือแขน ต่อไป ต่อไปนะครับคิ้วนะครับอ่า is an eyebrow นะครับ eyebrow ก็คืออะไรครับ คิ้วนะครับอ่าต่อไปนะครับอืมทีนี้นะครับจะเป็น what's this นะครับ what's this นะครับก็คือพวกนี้คืออ่าเมื่อกี้อะไรครับเมื่อกี้นี่คืออะไรจะไม่ลูกหรือนี่คือใช่ไหมครับ what is นี่คืออะไร อันนี้เป็นพวกนี้คืออะไรนะครับ ความหมายของมันก็คือจะขยายความตรงนี้แต่ออกเสียงคล้ายๆกันอันนั้นเป็น this อันนี้เป็น these What's this These are mine พวกนี้คือเอาอีกรอบนะครับ What's this These are mine นะครับ พวกนี้ของฉันคือนะครับอ่ะมาดู What are What are these What are these These are my อะไรครับ arms เห็นไหมครับ เพราะว่าที่เขาใช้คำว่า these ขึ้นมานะครับ ก็คือมันพวกนี้ใช่ไหมเราก็ต้องคำว่าพวกก็ต้องมีมากกว่าหนึ่ง เพราะฉะนั้นก็จะออกเสียง s ด้วยนะครับ ก็จะเป็น these are my hair อ่ะ these are my arms ต่อไปนะครับ these are my ears อ่ เด็กๆอาจจะงงนะครับ เดี๋ยวคุณครูจะไปช้าๆ ต่อไปครับ What are these? These are my feet. อ่าจำให้ดีนะ ถ้า foot ก็คือจะเป็น is a foot ใช่ไหมลูก แต่นี่มันเป็นสองข้างก็ต้องเป็น these are my feet อ่าต่อไปครับ These are my eye นี่ พวกนี้คือตาของฉันนะครับอ่ะต่อไปครับอ้าวนะครับ What are these? These are my legs. These are my knee อันนี้อาจจะไม่ค่อยชัดนะครับ ตรงหัวเข่าเนื่องด้วยรูปภาพนะครับอ่าแต่พวกเรารู้ใช่ไหมลูกว่า knee ก็คือหัวเข่าสองข้างนะครับ ต่อไป What are these? These are my hand hands. These are my fingers นะครับอ่าอันแรก These are my hands. These are my finger นะครับอ้าวทีนี้นะครับ คุณครูก็จะมีแบบฝึกหัดให้เด็กๆทำนะครับ โดยสังเกตไหมครับ จะมีอยู่สองคำถามก็คือนะครับ What's this? What's this? นะครับ ก็จะตอบเป็น is a หรือถ้าในกรณีถ้าเราตอบเป็น a e i o u นะครับ ที่เป็นขึ้นต้นก็จะเป็น is an นะครับนะครับอ่ายกตัวอย่างเช่น ให้เลือกวงกลมที่คุณครูวงไว้นะครับอ่ายกตัวอย่างเช่น คุณครูเลือกตอบ nose เด็กๆก็ตอบ is a nose เด็กๆก็เขียนคำศัพท์ลงไปเลยนะครับ หรือจะเป็น is a hand อย่างนี้ก็เขียนคำศัพท์ลงไปได้เลยนะครับ คุณครูวงไว้ทั้งหมด ห้า จุด แต่ให้เด็กๆเลือก สาม จุดนะครับอ่าต่อไป What are these? ก็จะเป็นอ่า these are my อะไรครับอ่าเอาแรกนะคุณครูสมมติเอานี่นะ These are my ears อ่าคุณครูก็จะเขียน ears ลงไปนะครับ หรือถ้าเด็กๆอาจจะงง เด็กอาจจะอ่าคนไหนที่ทำใส่สมุดนะลูกที่นั้นก็ไม่จำเป็นต้องวาดภาพนะครับ อาจจะเปิดใบงานขึ้นมาดูเสร็จแล้วนะครับ ก็เขียนนะครับใบงานชื่อภาษาอังกฤษเรียบร้อย แล้วก็เขียนโจทย์นะครับ แล้วก็หัวข้อนะครับ เสร็จแล้วนักเรียนก็เขียนคำตอบลงไปเลย ไม่ต้องวาดภาพนะครับ เลือกมา สาม อย่างนะครับ เสร็จข้อที่ หนึ่ง ก็ขีดเส้น แล้วก็ขึ้นข้อที่ สอง แบบนี้เลยนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องปริ้นออกมาก็ได้นะครับ เพราะว่าคุณครูรู้อยู่ว่ามีจุดไหนบ้างนะครับ ทุกครั้งหลังทำงานเด็กๆจะต้องเขียนชื่อชั้นเลขที่ให้เรียบร้อยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปทบทวนนะครับ What's this? What's this? What's this? นะครับ Is a อะไรดีครับนะ Is a nose. Is an eye อ่านะครับ Is an Arm แขนนะครับ แต่ถ้าจะเอาวงในวงก็จะเป็นยกตัวอย่างเอาง่ายๆก็ What's this นะครับ ก็จะเป็น is a mouse อ่ะ is a mouse อย่างนี้นะครับ หรือเป็น is a leg อย่างนี้ก็ได้นะครับอ่าตัวนี้เป็น what are these what are these ก็เป็น these my อ่า these are my ear ears these are my shoulders these are my hands these are my arm these are my knee ก็ได้ หรือจะเป็น these are my legs ก็ได้นะครับอ่านะครับ เด็กๆอาจจะจำคำศัพท์ไม่ได้ หรืออาจจะงั้นสามารถกดกลับย้อนหลังกลับไปดูได้นะครับ เพื่อทำแบบฝึกหัดเพื่อจะได้จดจำได้นะครับ อย่างน้อยๆเด็กๆก็ให้จำคำศัพท์นะครับ แต่ละคำที่เราเรียนวันนี้ได้นะครับจำบอกได้ว่าส่วนไหนของร่างกายคืออะไร ภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรนะครับนะครับ แล้วคุณครูท่านครูถามภาษาอังกฤษก็คือ ก็นี่คืออะไรนั่นเองนะครับ ให้พวกเราอย่างน้อยๆก็สามารถโต้ตอบเบื้องต้นได้นะครับอ่ะนะครับสำหรับ อี พี นี้นะครับนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาลองทบทวนกันอีกรอบนะครับ What is นะครับ is a หรือ is an นะครับ แล้วก็ตามด้วยคำตอบของเรานะครับ แต่ถ้าเป็น what are these ก็คืออ่ะอันนี้จะเป็นอันแรกนะครับ what is ก็จะเป็นนี่คืออะไรนั่นเองนะครับ is is อ่าก็จะเป็นนี่คือนะครับ is a นั่นเองขออภัยขออภัย ต่อไปนะครับ ถ้าเป็น what are these นะครับถ้าเป็น these are mine นะครับ ก็คือพวกนี้คืออะไรอ่านะครับก็จะบอกพวกก็จะคืออ่าอย่างเช่น what are these นี่คืออ่าพวกนี้คืออะไรอ่าสมมตินะครับเขาชี้มาแล้วคุณครูก็จะตอบอ่า these are my ears อ่านี่คือหูของฉันนะครับทั้งสองข้างอะไรประมาณนี้นะครับอ่านะครับสำหรับ อี พี นี้นะครับเด็กๆก็น่าจะมีความรู้นะครับเกี่ยวกับส่วนประกอบของร่างกายมากขึ้น อย่างน้อยๆก็สามารถโต้ตอบนะครับ แล้วก็ระบุได้ว่านะครับอ่าในร่างกายของเราเนี่ยมีอวัยวะใดบ้างนะครับ เป็นภาษาอังกฤษนะครับ หากเด็กๆยังงงหรือไม่เข้าใจหรือลืมคำศัพท์ตรงไหนสามารถโทรมาถามคุณครูนะครับ หรืออาจจะเปิดกลับมาย้ำดูอีกรอบก็ได้นะครับนะครับ เพื่อความรวดเร็วนะครับอ่านะครับสำหรับ อี พี นี้คุณครูก็จะขอตัวลาไปก่อนนะครับ ให้เด็กๆตั้งใจทำใบงานนะครับอ่านะครับสำหรับ อี พี นี้คุณครูก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบายนะครับ ตั้งใจทำใบงานนะครับ